มีสองจอ ดูสแต็กตวยอะ แต่ไมค์ขึ้น ไมค์ เสียงไมค์ฮะ ทำไม อ๋อ ที่เอาไมค์อย่าง ทำไมฮะ อู้แล้วเสียงไมค์ขึ้นวะ แปลกๆ
ก็มันออกลำโพงไง
แก เอาไปตั้งไดรเวอร์คนเดียวเด้อ นี่บอกอุ้มแก
มาแล้วเพื่อน มา มา มา
มาละ มาละ นี่ต้องดูสเตตัสด้วยนะ
สเตทเมนต์เหรอ ตรงไหน ดูตรงไหน
วิว วิว วิว
ของยูทูบ
ข้างบนน่ะ ข้างบน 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 ตรงไฟล์ edit วิว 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 สเตตัสอะ
สเตตัสของคน
เออ นั่น เออ นั่น นั่น เราพยายามดูว่ามันมีแดงตรงไหน ถ้ามันมีแดงก็ว่ามันมีปัญหา
มีแดง มีฮี มีฮี คือแดงมันจะแดงตรงไหนวะ
มันจะมีเหลืองๆ แดงๆ อะ ขึ้นอะ แต่ละอันมันจะบ่เหมือนกั๋นอะ
ได้แต่
ดิสเพลย์กะ เออ มันนั่นไง มันจะได้ฮู้ว่ามันแลกเพราะหยัง i7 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 ทำงานทำการบ้าน ทำงานทำการบ้าน ด่วน ด่วน
เพื่อนเจ๋ง มันบ่แดงอย่างเลยนะเพื่อน เอาจริงๆ อะ เออ จริงๆ
ก็บ่แดงก็ดีอะ
ก็แล้วมันต๋อนมันสตรีมมันแลกอะไรนะไอ้หนุ่ม
มึงลองเล่นก่อนแก นี่มันหน้านี่อยู่ลอ มันยังไม่ได้เล่นเลย
อะไรนะไอ้หนุ่ม
ปรับเซตติ้งหน้าอันนี้กับหน้าเกมมันจะเหมือนกั๋นเหรอ ล็อบบี้อะ
โอเค มา
ปรับเซตติ้งหน้าอันนี้กับหน้าเกมมันจะเหมือนกั๋นเหรอ
แฮได้ยินเสียงสะท้อนทางไหนวะ
มึงเปิดเสียงในยูทูบหรือเปล่า แล้วที่กดสตรีม
เออ ฮิงดูแฮกันแล้วเพื่อน ยูทูบแลกแล้วเนี่ย
ครับ จริงจัง
แค่ได้ยินเสียงสะท้อนแค่ไหนวะ สตรีมแล้วเพื่อน
เปิดเสียงในยูทูบหรือเปล่า โอเค กดสตรีมหรือยัง โทรศัพท์มันมีนี่ไหม เข้าเน็ตก่อน
เอ๊ะ มันได้ 760p เองเพื่อน
ทำไมวะ มันส่ง OBS มันส่งไป Full HD แล้วนะ แต่ยูทูบมันจำกัดทิ้งหรือเปล่าวะ
ตั้งค่ายูทูบตรงไหนล่ะ หรือว่ามันต้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็บ่แน่ใจ๋ บ่ได้สตรีมเมินแล้ว เดี๋ยวลองตั้งดู จริงๆ มันก็ต้องได้กั๋นเนาะ ต้องเซตติ้ง โคลส ทำไมวะ อ้ายก็บ่ฮู้ว่าตั้งตี้ไหนด้วยวะ เดี๋ยวดูช่องกูกันแล้วกัน เอาดีๆ เราเป็นดารา
เสียงประทัดดังเลย จริง
กังวานบ้านป่า
กังวานทั้งป่าเปล่า
ก็ไม่มาสักที บ่เจอมันกะบ่เต้ยปะ แปลกว่ะ
อะหยังอะเพื่อน คือคอมมันไหวนะเว้ย แต่ว่ามันแลกไอ้เนี่ยก่อน ถ้ามันบ่ไหวอะ มันต้องแลกตอนเล่นเกมแล้ว
แม่น บ่ค่อยฮู้เรื่องละบ่า บ่ได้สตรีมเมินเกิน ปรับจะใดก็ได้ แต่มันต้องลองเทสไปอะ หลายๆ รอบอะ
หรือว่าถ้าในเฟซอะฮะ สามารถไลฟ์สดกับเพื่อนสนิทได้ก่อ
บ่แน่ใจ <laughs> บ่เกยไลฟ์อะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
บ่เกยไลฟ์เพื่อนสนิทอะ
คนเฒ่ามันเยอะไง รู้สึกได้ในไลฟ์สด
ลองดูอะ ลองดูอะ ลองไปตั้งคีย์เฟรม เดี๋ยวให้ขอลองก่อนอะ ลองดูก่อน <coughs> ทำไมมันตั้งรายละเอียดคนรับชมบ่ได้วะ อ๋อ ผู้ชม
รางวัลสิ้นสุดทางเพื่อน